เป็นจะได้บัดนี้เซาฝน
ภูพระลานใหญ่จ้ะ
จัดให้อีกแล้วบ่
จัดให้อีกแล้ว
โอ้ยพามาชมเห็ดระโงกเด้อครับผม
เปื่อนแห้งเลย
ฝนตกใส่เนาะ
จึงทำความสะอาดนะ
แม่นครับเก็บเลย
ดอกขาวคังจ้ะ โอ้ อืมดอกแรกแหกมันจ้ะ
พามากลางคืนเด้อครับผม
โอ้ย โอ้ยแดงค่ะ นี่แต่ดอกแบบใหญ่เลยจ้ะ ตัวนี้ห้าสิบออกนะ
แม่นแล้วครับ
เป็นยังเนาะ มาดค่ะ
เบ้อครับมาเบิ่งครับ ยาวเป็นยาวเลยครับเห็ดมันปูเฮา โอ้ย อยากสิว่าจักดอกครับพี่น้องเอ้ยพี่ เต็มอีหลีครับ เห็ดมันปูสีชมพูครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีในวันที่สิบสี่กันยายนหกเจ็ดจ้ามื้อนี้สาวฝนพาพี่พาน้องเปลี่ยนไม้มาทางอำเภอบุญทลิกจ้าไม้แรกสาวฝนก็สีขาวปลา สำนักสงฆ์น้องจองห้องให้จ้าไปดูไปชมกันว่าสิได้สิมานบ่จ้า
สวัสดีครับผม
ไปจ้า ไปนำกันเลยจ้า
อ้าวครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปครับผมก็คือเก่าคือเดิมเด้อครับขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับร่ำรวยเงินทองกันสู่ทุกคนคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังเด้อครับผม อายุมั่นขวัญยืนครับอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้แล้วก็อย่าจนครับพี่ครับ นำภาพที่สวยธรรมชาติบ้านเฮาครับผม มาให้เบิ่งครับ นี่ครับ เป็นลำธารคลองน้ำที่ไปเก็บเห็ดเนาะสฝนเนาะ ครับ บรรยากาศสวยๆงามๆครับทางผ่านสิขึ้นไป เก็บเห็ดครับกลับไปตามไปลุ้นน้ำกันเบิ่งครับว่าสิโซสิหมานซ้ำใดครับผม เบิ่งครับ สวยๆงามๆทีมงานนั่ง ถ่ายรูปกันอยู่ครับผม <laughs> นั่งเซลฟี่อยู่ครับอ่ะ ตามลุ้นน้ำกันเบิ่งครับผม
อืมดอกแรกแหกมันจ้ะ
พามากลางคืนเด้อครับผม
โอ้ย ดอกฟานจ้ะ แบบใหญ่ ถือกิน พี่ซ่าพี่ โอ้ยถือกินแบบร้ายเลยจ้ะ
ทางต้นไม้สองดอก
เหลือแต่ดอก ดอก โอ้ย
ใช่ใช่
นี่ขางก็ไว้ทางนี้
อ่าคนใหญ่มีใหญ่พี่น้องเฮามายังกลางคืนเด้อครับ <laughs> ใช่ครับผม
นี่
มาเลาะหาเบิ่งเนาะสะฝนเนาะ
จ้ะมีไหมเห็ดยังไงนะ
แม่นครับ
โอ้จ้ะ เอ้ยถือกิน อืม นี่น่าจะเป็นไข่งอกขาวจ้ะ โอ้โห พอเลยเลยจ้ะแล้ว โอ้ยแดงค่ะ นี่แต่ดอกแบบใหญ่เลยจ้ะ ตัวนี้ห้าสิบออกนะ
แม่นแล้วครับ
อืม ดอกขาวคังจ้ะ ดอกไฟเลยจ้ะ พอพ่นละดอกสองดอกจ้ะ ดอกใหญ่จ้ะ โอ้ยจุ่มแบบนี้ โอ้ย พี่น้องจ้า มันคือเต็มที่แห่งเลย โอ้ย หยอกเลย คนบ่มาบ่ เอ้ยขาเป็นขา จูม โอ้ยเลือดเถอะเนาะ คนไปอยู่ร่องจองเด้อจ้ะตอนนี้ อยู่ข้ามตีนจ้ะ
อ๋อ พอได้แกงบ่ซะฝนหมู่นี่
อือ
เห็ดปวกหัวดำบ่นี่หรือเห็ดปวกใหญ่
ให้ปวกไงให้ปวกโคนจ้ะ
อื
เดี๋ยวแกงไม่ได้ซาง
อ ครับ เปิดรอซะฝนโดนเติบแล้วเด้อครับผม
แข็งๆเลยจ้ะ
มาในบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยครับมื้อนี้เนาะสะฝนเนาะ
จ้า
ก็ถ้าลุ้นถ้าติดตามเบิ่งครับว่าสิโชคสิหมานส่ำใด ตอนนี้สาวฝนมาฮอดโซนใดแล้วสาวฝน
อยู่วัดโนนทองจ้ะ
วัดป่าโนนทองเนาะ นี่ครับ มางัดทางงัดเบิ่งก่อน
โอ้ โอ้ย หมดหมด
ก็รอลุ้นติดตามเบิ่งเด้อครับ ว่าในช่วงที่ฝนปล่อยๆนี่เฮ็ดหยังสิเกิดแน่เนาะสาวฝนเนาะ
จ้า
รอลุ้นรอชมนำกันว่าสิคักส่ำใดเนาะ
คือว่าเต็มโพนนี่ฮะ
แต่ว่าก็ได้ยินข่าวแว่วๆอยู่เนาะสาวฝนเนาะ ว่าเห็ดปวก
อืม
ก็สิเริ่มออกแล้วเนาะ
จ้า
เห็ดปวกข้าวดอหรือเห็ดปวกน้ำแกงเนาะ
จ้า
ครับผม โอ้ยมีบ่
เฮ็ดเลยจ้ะ
นี่ครับ บรรยากาศชุ่มชื่นนะครับผม สาวฝนกับมนปลาอย่างเดียวเลยครับวันนี้
เห็ดกอใหญ่จ้ะ จูม ฝนตกเบิดมือเลยเด้อจ้ะ เห็ดปวกไฟจ้ะ โอ้ยเปื่อย ตัวนี้ก็ถือปวกกิน ปวกนี่ นี่ดอกสวยๆเนี่ย โอ้ย <laughs>
แต่ละดอก
ดูอะไรนะคุณบานแล้วนะ
แม่นครับ
ขาผูกเบ็ดจ้ะ ปวก ขาสันๆ โอ้ยปวกไฟหนานี่ได้แทบทุกคนอยู่จ้ะ อืม อืมงาม โอ้ เหนื่อยวะ เห็นบ่ซะ
เห็น
ปวกกระยาคือกันจ้ะ
ฝนตกเบิดมื้อเลย
ลุยฝนกันทั้งวัน เอาพี่กันเด้อ
นะ
เอาไปได้ ขาเพิ่นนี่ถือกินเบิดจ้ะ ปวกน้ำกันกิน อ้าว เขาดงจ้ะมาได้สักกู
บันบกครับผม
โป๊ะปวกกัดเลยจ้ะ
ครับผม ไปมาจากไม้สักคนมันนี่
โอ้ยสามเลย แดงข้ามเปิดเสื้อเขาดู
ครับ บรรยากาศป่า ฝนตกเบิดมือครับผม ลิ่นลิ่นค่อยๆแห้งๆโอ้ย นี่ครับเพชรก่อข้างๆเด้อครับผม
สร้างกู
ใช่
มันก็ต้องซ้ำนี่ เขาดู เป็นมือแรกของเพิ่นนะ
ครับผม
นั่นนะ
ตามรุ่นตามเบิ่งน้ำกันเรื่อยๆครับ
เบิ่งจ้ะนี่
ว่าสิพอเฮ็ดหยังแหน่
จังว่าบ่เห็นจ้ะ
ครับ บรรยากาศก็ถือว่าบรรยากาศดีอยู่ครับบ่ค่อยมีแสงแดดมื้อนี้แต่ว่าเปียกเบิดเลยครับ ก็มาครับน้าสาวน้าบ่าวคือเก่าครับผมทีมงานคุณภาพเฮา แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดครับ ก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันเนาะตอนถ่ายคลิปเนาะสะฝนเนาะ ว่าสิโศกหมานส่ำใดครับผม นี่ครับ จนได้นั่งซอง
โอ้ ได้ใจ เป็นข้าเตี๋ยจ้ะ แดงค่ะแบบว่า เป็นยังเนาะ มาขา บวกตาบเลยจ้ะ โอ้ย คักนี่ ถ้าเพิ่นให้เบิ่งดอกเพิ่นงามงาม
อ่า
ไกลๆ
ครับพอแล้วเด้อครับผม เห็ดมันปูอีกชนิดหนึ่งเนาะครับผมเนาะ
จ้ะเห็นมันปูสีชมพูจ้ะ
ครับผมแกงแซ่บแกงหวานแกงอร่อยครับผัดใส่น้ำมันหอยแห้งแต่แซ่บแห้งครับ
จ้ะนี่ มา
บ่หน่อยเด้อครับเดี๋ยวผมสิแพนกล้องให้เบิ่งไปเรื่อยๆครับผม เห็นสะฝนนั่งอยู่พุ่นลามไปทางหน้าเต็มเลยครับผม
แนะนำอีกเห็ดชนิดหนึ่งจ้ะ
แม่นครับเป็นอีกชิ้นหนึ่งแนะนำแนะนำพี่น้องเขาเนาะสะฝนเนาะ
จ้ะสาวฝนกำลังได้เก็บจ้ะพี่น้องแต่ส่วนมากก็เก็บแต่บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ
แม่นครับ ครับ
เก็บไปผัด นะ
ครับผม
เห็ดชนิดนี้จะเป็นหมูใหญ่
โอ้ ย
ก็เห็ดอีกมันปูหนึ่งชนิดหนึ่งสีสีเหลืองเนาะทั้งผู้
นี่ครับ
สาวฝนบ่ได้ไปเก็บ มีพี่น้อง เอฟ ซี แนะนำว่าให้ไปส่องสาวงามเด้อสาวฝนว่า สาวฝนก็ยังค่าเวียกค่างานหลายอยู่จ้ะ
ครับบางเทื่อบางครั้งอาจติดภารกิจเด้อครับบางคอมเมนต์อาจสิบ่ได้ตอบเนาะสาวฝนเนาะ
จ้าแม่
ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อครับผม
บางเทื่อก็ตามหาเห็ดล่าจ้ะ
นี่นะครับก็สิกลับถึงบ้านก็มืดเติบเนาะ
เอาตัวนั้นค่ะ
ก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับผู้ที่เข้ามารับชมช่องชีวิตเห็ดครับ บ่ว่าสิเป็นหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ทุกการติดตามครับที่มีส่วนร่วมอยู่นำกันเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน พอเฮ็ดช่วงนี้ตามหายากเนาะสาวฝนเนาะ
แม่นจะออกก็ออกออกบ่ทันคักจ้ะบ่คัก
ครับ อยากให้พ่อใหญ่พี่
เพราะว่าเพิ่นถือฝน
ครับอยากให้พ่อใหญ่พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ชมเห็ดสวยๆงามๆเนาะสาวฝนเนาะ
จ้า
บางเทื่อก็ไปฮอดสุรินทร์พุ่นเด้อครับผม ยโสก็ไปเนาะ
ไปเบิดจ้ะ
<laughs> ผม มื้อนี้ก็มาป่าอยู่แถวบ้านเนาะสาวฝนเนาะ นี่ก็เป็นไม้อีกไม้หนึ่งไม้บรรบกเนาะ
จ้ะมันปก
ผมเห็ดมันปูงามๆสีชมพู
เห็นอยู่ใส่เก็บเลยเด้อจ้ะแซ่บแนะนำ
ครับ ครับ
เป็นเงาเป็นกอเลยมาทางพี่
ครับเกิดหลายเด้อครับเบิดเบิ่งเลยครับผม เห็ดมันปูอยู่นี่เพิ่นครับน้องก็ สาวกับน้าบ่าวก็เก็บคือกันครับผม คาดว่าถุงเพิ่นถือน่ะสิน้อยเติบอยู่เด้อครับคันเก็บเบิดหั่นน่ะ <laughs> อ่ะเบิ่งกับสาวฝนนี่ครับ
ถือฝน
<laughs> เอา เอาครับ อุ้ย นี่นะครับ อีกอีกชนิดที่นำเสนอ พี่น้องเฮาเนาะสาวฝนเนาะ
นี่จ้ะ
ให้ได้เบิ่งกันครับคันพ่ออยู่ไสก็ลุยเลยเนาะสาวฝนเนาะ
ลุยเลยจ้ะแนะนำ
ครับผม
แนะนำเมนู อย่างก็
เมนูหยังที่แซ่บกว่าหมู่สาวฝนเฮ็ดชนิดนี้
ผัดน้ำมันหอย
ก็แล้วแต่คนชอบคนมักคือกันเนาะ
แล้วก็เอาไปยำจ้ะ
อืมยำใส่หยัง
ใส่วุ้นเส้นก็ได้ใส่มาม่าก็ได้ได้เบิดทุกอย่างจ้ะมา
บ่ อืมใส่ถ้วยบ่
แบบนี้ โอ้ยต้องใส่เลยจ้ะ
เนาะเวลาสิกินก็สิใส่ถ้วยตั่ว
อืม โอเค
เป็นร้อยเป็นพันดอกเลยครับคันแม่นถ่ายเบิดก็เวลาก็สิยืดยาวก็สิดนเนาะสาวฝนเนาะ
นี่
ก็ย้านพ่อแม่พี่น้องเราว่า
มาเลย
อันนี้ นี่ครับ ย้านพ่อแม่พี่น้องเราถ่าย้านพ่อแม่พี่น้องเราอยากเบิ่งเห็ดอย่างอื่นนำเนาะสาวฝนเนาะ
จ้า
ก็สิเลือกถ่ายแต่เป็นกลุ่มเป็น อันนี้ให้เบิ่งเนาะสาวฝนเนาะงามๆเนาะ
ก็เพื่อเวลาไว้นำแน่นะ
แม่นครับ เอาไว้ข้างหน้า
ใช่ บานนี่
เนาะพอแล้วเนาะ นี่ครับ <laughs> บ่เห็นว่าทางนั้น <laughs> บรรยากาศยับขึ้นมาเรื่อยๆครับจากโซนทางล่างก็ขึ้นมา เทิงๆครับ ว่าสิไปพระลานใหญ่เด้อครับผม อีหยังมันนี่
อ้าวบ่เลยเห็ดมันปู
โอ้ยครับ พี่ครับ ทีมงานบ่
โอ้ยพอดีเลยโอ้
ทีมงานบ่บ่เห็นครับ
ใช่ใช่
นี่ครับ นี่คือเห็ดมันปูเด้อครับผม เบ้อครับมาเบิ่งครับ ยาวเป็นยาวเลยครับเห็ดมันปูเฮา โอ้ย อยากสิว่าจักดอกครับพี่น้องเอ้ยพี่
เป็นตาแตก็คนนี้
เต มอีหลีครับ เห็ดมันปูสีชมพูครับ นี่ครับ เออขาแข็งเนาะเบิ่งนี่
ค่ะค่ะ
โอ้ย สะฝนยาวกับน้องเลยครับผมผมสิแพนกล้องไปให้พี่น้องเขาเบิ่งเดี๋ยวจังสิพาไปเบิ่งไกลๆเด้อครับแม่นเบิดเลยครับผม เห็ดมันปู ขาแข้งครับขาแข้งขาแข้ง อ่ะไปเบิ่งไกลๆน้ำเพิ่นครับ ว่าความสวยความงามของดอกเพิ่นสิส่ำใดครับ สิได้นั่งท่ากันประมาณหลายชั่วโมงอยู่ดอกครับเพิ่นจังซี่
หลายแห้งอู้
<laughs> นี่ครับ
คักแห้ง
ครับ หลังจากที่เก็บมาหมู่หนึ่งว่าคักแล้วครับ แต่ว่าก็บ่คักเท่านี้เลยครับผม
ตัวนี้นะแห้ง
ครับ โอ้ย คือเกิดคักแท้ล่ะ
ดอกใหญ่แห้งเนาะโพดนี่
แม่น ครับ โอ้ย เกิดเป็นแถวเป็นเงาเป็นกอเลยครับ ทางข้างเพิ่นก็เก็บคือกันเด้อครับผม เก็บ
นี่เป็นตาเดี๋ยวจอที่เฮ็ดมันปูแห้งจากคักแห้ง
แม่นครับเก็บซอยกันครับ เอ้ยผัดใส่หมูได้บ่สาวฝนนี่
ได้จ้ะ
ใส่กระทะนำเนาะ
อืม <laughs> โอ้
<laughs> สิผัดใส่กระทะตัวกะซั่นสิผัดใส่หยัง
ที่มันน่าจะก็ได้
ครับ เบิ่งกันไกลๆครับดอกงามๆเลยครับผม เออ
ดูคืองามแห้งเลยนะ
ฮะ
บ้านดอกใหม่
ทั้งขาก็แม่นเบิดเลย โอ้คักมันคักแล้วเนาะ
จ้ะ
โอ้โห พิกัดไม้กับบันบกเด้อครับ ขึ้นมาทางพระลานใหญ่ครับผม สำหรับผู้ใดที่ ชอบชื่นชอบในเห็ดมันปูนะสฝนเนาะ
จ้าสาวฝนขี่รถขึ้นมาเห็นทุกมุมทุกซอยเลยจ้ะ
แม่นครับเพราะว่าสิ่ง
พี่น้องท่านใดอยากกินลองเบิ่งก็เก็บไปเลยเด้อจ้าแนะนำ
ครับ เพราะว่าสิเป็นทางซ้ายทางขวาทางหน้าหรือว่าทางหลังครับ หันไปทางใดก็พออยู่นะสฝนเนาะ
จ้ะ
ครับผม ก็สิบ่ได้ถ่ายเบิดซุดอกเด้อครับผมก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแต่ ไอ้หมู่ที่เพิ่นสวยๆงามๆเนาะเพราะว่าเพิ่นเกิดหลายอีหลีเนาะสฝนเนาะ
จ้ะนี่
เพราะว่าเวลาสิยาวเกินไปเนาะพี่ครับ โอ้ย <laughs> ย่างมาบ่เห็นบ่เพิ่นว่า ครับ
ลงแค่
<laughs> บ่เห็นเพิ่นว่าย่างมา <laughs> เพิ่นครับ แม่นเบิดเลยครับผม ผมซูมให้เบิ่ง ครับ เก็บสามคนเลยครับผมมื้อ เกิดหลายแรงครับ
อู้ดอกงูขาวจ้ะ
อืมครับ ว่าแต่มาฮอดจอดถึง ก็แม่นเลยเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
อีกแล้วครับผม เบิ่ง บ่แม่นมืออาชีพเนาะงัดขึ้นมาน่ะ
บานจ้ะ
เป็นไดสาวฝน
สาวฝนมาสาบบ่
เอาไปแกงเนาะ
จ้ะ
ครับ
หายากอยู่นะ
พิกัดบ้านบกเด้อครับขึ้นมาทางวัดภูพระลานใหญ่เนาะ
วัดภูพระลานใหญ่จ้า
เป็นจั่งใดบัดนี้สาวฝน
ภูพระลานใหญ่จ้ะ
จัดให้อีกแล้วบ่
จัดให้อีกแล้ว
โอ้ยพามาชมเห็ดระโงกเด้อครับผม
เปื้อนแห้งเลย
ฝนตกใส่เนาะ
เดี๋ยวทำความสะอาดนะ
นี่ครับเก็บเลย
งามงามงาม เจอแต่หมู่หน่อยเนาะ
สิพ้ออีกอยู่
แม่นบ่
คิดว่า
ช้ำๆเลย
อุ้ย พ้อเรื่อยแล้วบ่
ออกเรื่อยแล้วจ้ะ อ้าวเรื่อยๆแล้วจ้ะบัดนี้ มันมาถือกินขึ้นซ้ำเด้อจุ่มนี่
งามเนาะ
จ้ะ
พี่ครับ หลังจากที่ได้หาเบิ่งสักพักแล้วครับ ก็สิมีเห็ดออกอยู่ครับ แต่ว่าห่างๆบ่หลายปานใดเด้อครับสำหรับวัดภูพระลานใหญ่ เป็นเห็ดระโงกครับ พี่ครับ บรรยากาศวิวอยู่ฝั่งหนึ่ง พู้นครับ นี่ครับ ก็สิได้พาสาวฝนอวยคืนลงเมือแล้วล่ะครับผม ให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่ง จั่งใดก็ท่านว่าลูกว่าหลานเด้อครับ อยากให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้ชมวิวครับผม นี่ครับ ทางหลังผมนี่ก็เป็นสันเขื่อนเด้อครับผม สิได้ยินเสียงเรือแล่นครับ
จ้าสฝนพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเฮ็ดจ้ามื้อนี้ก็ไป สามไม้จ้ะพี่น้อง เฮาก็เข้าหนองจองออกโนนทองมาบ้านบกจ้ะก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะได้ละโงกได้เฮ็ดเผิงเฮ็ดรวมๆเฮ็ดกอจ้ะพี่น้องจ้าเฮ็ดปวกตาบ ตัวนี้สาวฝนก็ได้เต็มกระตาใหญ่เฮ็ดมันปูเนาะจ้ะเฮ็ดมันปูก็บู๊ยหมู่เดียวอลังการแห่งจ้ะเก็บอยู่สามคนก็บ่แล้วจ้ะ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเฮ็ดในเด้อจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนก็สร้างกลุ่มพาพี่พาน้องไปไม้ใดจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า